มีจังหวะพอดีเลยที่เราต้องปิดเราก็เลยปิดปรับปรุงไปเลยทีเดียวยาวเลย
มีการ
ก็คือ
อ่าต่อ
คดีความก่อนหน้านี้ไม่เกี่ยว
อ๋อไม่ครับก็หลังจากที่มีเรื่องเราก็อยากจะปิดให้มันไปเลยคือไม่อยากจะให้แบบเดี๋ยวถ้าเราไปทำอะไรตรงนั้นอีกเดี๋ยวก็จะมีแบบมีปัญหากันมาอีกอะไรนะฮะ
ครั้งหน้าจะกลับไปที่เดิมใช่ไหมคะ
ก็ถ้าเกิดทุกอย่างมันผ่านไปด้วยดีเราก็ถ้าเกิดมีโอกาสได้กลับมาทำงานแล้วก็มาอีกเราก็จะกลับเข้ามาอีกครับ
มีการได้พูดคุยปรึกษากับป๋าเต็ดก่อนไหมคะก่อนที่จะย้ายสถานที่อะค่ะ
ก็ได้มีโอกาสคุยครับก็ได้มีแบบเหมือนชี้แจงอะไรกันเรียบร้อยแล้วครับ
แต่แฟนคลับ Big Mountian ส่วนใหญ่ก็แบบว่าออกแนวไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่ที่ย้ายสถานที่อะไรอย่างงี้
ก็ไม่อยากให้คนติดภาพน้อยเพราะว่าแบบมันครั้งที่7แล้วเดี๋ยวแบบไปที่เดิมกันบ่อยๆเดี๋ยวคนจะเบื่ออะไรเงี้ยเราก็ต้องลองมีเปลี่ยนบรรยากาศดูบ้าง
ปิดปรับปรุงนี่พอเปิดมาใหม่นี่เราจะพร้อมบริการเต็มที่เลยยังไงแผนเรามีแผนขยายโครงการอะไรแถวนั้นหรือเปล่า
อะไรนะครับขออีกที
หมายถึงว่าพอปิดปรับปรุงเนี่ยเรามีแผนขยายทำโครงการอะไรตรงนั้นหรือเปล่า
ก็เดี๋ยวรอดูว่าอนาคตจะเป็นยังไงก็อยากจะให้พวกพี่ติดตามกันต่อไป
นานไหมครับปิดปรับปรุง
ก็น่าจะภายในปลายปีนี้ครับ
กับน้องมิ้น
มีนะ
เป็นไงบ้างครับ
เป็นไงบ้างคะ
ก็ยังดีครับก็ได้มีโอกาสเพิ่งไปทำบุญกันมาใช่
อืม
ตอนนี้ยังไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยอยู่
พม่า
ก็ถ้ามีเวลาก็ได้ไปครับก็ถ้าเกิดแบบเขาเพิ่งกลับมาอยู่กรุงเทพด้วยแล้วเราแบบเพิ่งเริ่มที่ทำงานใหม่เราก็ยังแบบทำงานอะไรของเราด้วย
อย่างล่าสุดที่มินเข้าไปกับพี่กึ้งพี่เจนนี่ที่บินไปที่พม่ากันเราไปด้วยป่ะคะภูผา
ตอนนั้นผมอยู่กรุงเทพครับผมทำงานอยู่
เออเขาจะชวนเราไหมลูก
อ๋อก็มีพี่กึ้งก็มีมาถามว่าไปไหมพอดีเราติดงานด้วยไงเราก็เลยไปไม่ได้
เออ
ตอนนี้เรามาอยู่กรุงเทพก็เลยได้เจอกันบ่อยขึ้นหรือว่าไงครับ
ก็ถ้าเกิดแบบมีเวลาว่างถ้าเกิดแบบ เหมือนมีเวลาได้กินข้าวมีอะไรก็ยังได้เจอ
แต่เราก็ไม่ได้ห่างกันใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ครับ
อืม
อย่าง สงกรานต์แบบแต่งไปแล้วเรากดดันบ้างไหม
อ๋อไม่เลยเราไม่ค่อยรีบเพราะเราคิดว่าเราอยากจะทำอะไรให้ตัวเราพร้อมก่อนคือก่อนที่อยากจะแบบ ไปทำแบบไป เหมือนแบบเอาใครมาแบบ ต้องดูแลอย่างเงี้ยเราตัวเองเรายังเอาไม่รอดเลยใช่ไหมเราก็ต้องดูแลตัวเองก่อนเลย
เป็นเพราะว่าตอนนี้เราติดเรื่องธุรกิจอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ด้วยครับเราแบบเราทำงานด้วย
แล้วมินเขาได้มาช่วยอะไรบ้างไหมคะธุรกิจตัวเองมาช่วยดูแลอะไร
อ๋อไม่อันนี้ยังไม่มีเลยเพราะว่าแบบเราทำเรื่องแบบ เรื่องตลาดหุ้นอะไรเงี้ยเราก็เพิ่งแบบเข้าไปด้วยคือตัวเราเองเรายังไม่รอดเลยเราจะไปสอนเขาแล้วกลัวเราทำอะไรผิดๆไง
มีอะไรเราเอามาปรึกษาเขาบ้างไหมคะ
ก็มีบ้างแบบทำงานยังไงอะไรที่แบบ คือเขาได้เปรียบมาเขาเริ่มทำงานก่อนเราเขาแบบเขาพอจะรู้บ้างอะไรจัดการอะไรยังไง
เขาเป็นเพื่อนคู่คิดที่ดีไหม
ก็ดีครับเขาให้คำปรึกษาดี
กับผู้ใหญ่เหรอคะภูผาคะสองฝ่ายได้เจอกันยังคะผู้ใหญ่มี
เหมือนมี
อ๋อยังไม่ก็มีโอกาสได้เจอกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ
โอกาสได้เจอ
เหมือนคุณพ่อแบบไฟเขียวไหมคะตอนนี้
ก็แบบ
เปิดทาง
เขาก็อยู่ในระดับหนึ่งนะเขาเป็นผู้ใหญ่คือเราก็ให้เกียรติเขาคือ เราทำอะไรเราก็ไม่แบบ ไปแบบทำอะไรไม่ดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะเขาก็เป็นลูกสาวด้วย
แต่คุณพ่อก็ปลื้มตรงนี้ดีใช่ไหม
อ๋อคุณพ่อเราเขาเป็นคนแบบ สบายแล้วไง
เหมือนแบบรักเราใครเขาก็รักด้วยใช่ไหมคะแบบนี้
ใช่ ใช่เขาให้แบบเหมือนเขาให้เคารพแบบการตัดสินใจของแบบของลูกอะไรอย่างงี้ด้วยฮะ
กับ
ธุรกิจใหม่ที่ทำเป็นอะไรยังไงครับ
ตอนนี้ยังทำอยู่ที่ตลาดหลักทรัพย์ครับก็ยังแบบเพิ่งเริ่มพอดีแบบลองเริ่มทำงานดูคืออยากจะลองทำอะไรที่มันแบบแตกต่างกับที่เราเคยทำมาคือเราเคยอยู่แบบ บริหารงานสวนสัตว์บริหารงานโรงแรมอะไรเงี้ยคือเราก็มาลองทำแบบอะไรที่มันเกี่ยวกับตลาดทุนตลาดหุ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อันนี้เป็นพนักงาน
พนักงานเลยจริงๆแล้วใช่ก็แบบเข้างานแบบพนักงานตอนเช้าออกตอนเย็นอะไรอย่างนี้เลย
ทำไมไม่สานต่อธุรกิจของที่บ้านอ่ะ
ก็เราก็อยากจะแบบเหมือนแบบเราได้ทำอย่างนี้แล้วเราก็อยากจะได้แบบมีโอกาสแบบถ้ามีโอกาสความรู้ให้เรามาเงี้ยเราก็อยากจะได้เหมือนแบบเพิ่มความรู้ให้ตัวเองอะไรเงี้ยแล้วอนาคตยังไงเราก็อาจจะต้องกลับไปทำงานอยู่ที่บ้านอยู่แล้ว
โอเคเนาะโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้ยร้อนใช่ไหม
อ่ะมองกล้องนี้ก่อนนะ อ่ะภูผาแล้วก็กล้องพี่นะลูกหนึ่งสองโอเคครับ
ต้องนี้หน่อยนะคะหนึ่งสอง
ลูกด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขวามือด้วยค่ะ